นี่ครับเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับของทะเลสาบอินเลคือชาวบ้านที่นี่เขาจะใช้เท้าพายเรือ
โหเทคนิคมากๆเลยเนอะ
เออ
สุดยอด
นี่ครับ สุดยอดมากเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเนี่ยแล้วพายไวมากเลยนะ
เราเอามือพายยังลำบากแล้วเอาเท้านี่สุดยอด
เออนี่ใช้เท้าพายเรือนะครับเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับของทะเลสาบอินเลนะครับใครมาเที่ยวนี่ต้องห้ามพลาดเลย นี่เก่งมากเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้เป็นชาวบ้านเขากำลังหาสาหร่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมสาหร่ายเต็มลำเลย เขาน่าจะเอาไปขาย เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตหนึ่งนะครับของชาวบ้านที่นี่ก็คือการหาปลาหาอะไรที่มันอยู่ในน้ำนี่อุดมสมบูรณ์มากครับสาหร่ายที่นี่เยอะมาก อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับนี่ชาวบ้านเขากำลังขี่เรือกันมาอยู่ นี่มิงกะลาบา อ๋อดาวนี่เขาปลูกผักดาวนี่ เป็นสวนลอยน้ำนะครับเนี่ยข้างเราข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นสวนลอยน้ำเขาปลูกผักนี่
โหเจ๋งอ่ะ
โอ้
สวนลอยน้ำเหรอ
floating garden โอ้ นี่ คือทั้งหมดนี้อยู่บนน้ำนะครับเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้นะครับอยู่บนน้ำหมดเลยนะลอยอยู่บนน้ำนะครับไม่ได้มีพื้นนะครับเนี่ย สุดยอดมาก นี่จะเป็นซอยแบบนี้ เราก็นั่งขี่ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหดาวนี่เขาจะเอา
ผักอะไรอะลูก
สุดยอดมากนะคือเขาก็เอาดินอะมาวางบนไอ้บนเนี่ยบนไม้ไผ่แบบนี้นะครับแล้วก็
อ๋อ
นี่
เจ๋งอะเนาะ
เจอสุดยอดมาก
นี่มีเรือมาด้วย
มิงกะลาบา <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เจอ FC คนไทย <laughs> ไอเราดูว่าคนพม่ามาเที่ยว คนไทยเหมือนกัน <laughs> มิงกะลาบาเฉยเลย เขาจำดาวได้เมื่อกี้ นี่ครับให้ดูอันนี้เป็นสวนลอยน้ำ
นี่ไงเขากำลังเก็บ
เนี่ยแล้วชาวบ้านเขาจะทำเป็นซอยๆนะครับแล้วก็นั่งเรือเข้าไปเก็บ ชาวบ้านเขากำลังเอาสาหร่ายที่เขาเก็บมาเนี่ยมาก่อเป็นนี่อะไรนะมาก่อเป็นเหมือนคันดิน ในการปลูกผัก เนี่ยที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นสวนลอยน้ำเหมือนกันเป็น floating เหมือนกันนะครับเนี่ยผมถามคนขับเรือเขาบอกว่า อันนี้ไม่ใช่ดินนะครับเนี่ยข้างล่างนี่เป็นน้ำนะครับ
โอ้มีบวบด้วย
ใช่เนี่ยเห็นไหมแล้วเขาก็เอามาปลูกด้านบนนี้น่าจะเป็นลูกบวบแล้วทุกคนคิดดูนะครับบนเนี้ยเขาจะใช้ไม้ไผ่ด้านล่างแล้วก็มีดินมารองหน่อย เนี่ยครับแต่ข้างล่างลงไปนี่ไม่มีดินนะครับเนี่ยเป็นสวนลอยน้ำเลยนะครับสุดยอดมาก
อันนี้ข้างหน้าเขากำลังทำอยู่
เนี่ยก็จะมีซอยเข้าไปตามบ้านของคนนะครับแล้วเขาจะทำสวนลอยน้ำอยู่ตรงนี้โอ้สุดยอดมากเด็กๆกำลังหาอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> ดาวเด็กๆมิงกะลาบา มิงกะลาบา
เขาเก็บขวดน้ำ
เออเขาเก็บขยะกัน ตอนนี้เราน่าจะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านชาวประมงแล้วครับ
เขาพายเรือเก็บอะไรอ่ะ
เฮ้ย อันนี้เขาทำอะไรกันอ่ะ โอ้ เป็นตลาดหรือเปล่าเราเขามาซื้อของหรือเปล่า นี่นะครับ เรือเต็มเลยตรงนี้ อันนี้เป็นบ้านของชาวบ้านที่นี่นะครับ เป็นหมู่บ้านลอยน้ำนะครับ เนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่อยู่ในทะเลสาบอินเล เนี่ยเห็นไหมทุกหลังจะอยู่บนน้ำหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะมีเสาขึ้นมา แล้วก็ตั้งบ้านอยู่บนน้ำนี่ อันนี้น่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านเขาโอ้โห ใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย แล้วดูบ้านแต่ละหลังใหญ่มากเลย นี่สองชั้นทั้งนั้นเลยครับ คือที่นี่ก็คือจะมีวิถีชีวิตอยู่กับน้ำแบบนี้เลย นี่สุดยอดมาก โอ้แล้วแบ่งเป็นซอยๆนะเนี่ยเขาจะมีเป็นซอยเป็นซอย เป็นล็อกอย่างดีเลยนี่ครับ ทุกหลังก็น่าจะมีเรือแบบนี้ ในการสัญจรไปมานะครับ อันนี้เป็นเรือใหญ่ อันนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ที่อยู่กลางแม่น้ำกลางทะเลสาบเลยแหละนี่โอ้นี่ไงเขาซื้อของกันดาวเขามาซื้อของกันครับ อันนี้ชาวบ้านมาซื้อของ นี่เขาก็จะมาแบบต่อคิวแล้วก็มาซื้อของเนี่ยครับ วิถีชีวิตจะอยู่กับน้ำแบบนี้เลย นี่ครับ ชาวบ้าน คือที่นี่อ่ะทำให้ผมนึกถึงหมู่บ้านชาวประมงที่โตนเลสาบเลยนะครับ อยู่ที่กัมพูชา คล้ายๆกัน